วันนี้มาพูดถึงในเรื่องของโรคซึมเศร้ากันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะ พี่อ๊อฟปองศักดิ์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ตัวเองก็เป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันค่ะ การคิดวนเวียนอยู่ตลอดในสมองนะคะ ว่าเฮ้ยเรารู้สึกไม่ดีพอเรารู้สึกแย่กับตัวเองนะคะ แล้วก็มีการคิดสั้นด้วยค่ะพี่อ๊อฟก็ออกมาพูดเพิ่มเติมนะคะ ว่าที่มันเอฟเฟกต์หนักๆที่เหมือนแบบรู้สึกได้เองเนี่ยถ้าไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองนะคะ ก็คือว่าเอฟเฟกต์ไปอย่างที่แบบสะท้อนไปถึงคนรักค่ะพี่อ๊อฟบอกว่าอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยคือเราก็จะเหมือนแบบปฏิเสธแล้วก็ต่อต้านแบบอย่างรุนแรงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนแบบไล่คนรักออกไปเลย แล้วเก็บข้าวเก็บของเอาออกไปเลย สุดท้ายพอเหมือนแบบมานิ่งมาสงบได้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย เรายังต้องการเขาอยู่ยังรักเขาอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมแบบพฤติกรรมเรามันถึงได้แบบรุนแรงแล้วก็ไล่เขาไปเลยอย่างเงี้ยพี่อ๊อฟก็เลยบอกว่าเนี่ยก็เลยไปปรึกษาพี่สาวนะคะ บอกว่าเฮ้ยไม่อยากเป็นบ้าแบบพาไปหาหมอหน่อยได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ บอกว่าเฮ้ยไม่ทราบเหมือนกันว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่านะกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการติดโควิดนะคะ แล้วก็คือเหมือนพี่ออฟอะเขาไปติดโควิดที่ต่างประเทศนะคะ ที่เหมือนแบบประเทศที่แฟนเก่าเขาอยู่นะคะ คุณจัสตินอยู่ เนื่องจากว่าคุณจัสตินเนี่ยก็คือเป็น type ในความคิดความฝันของคุณออฟเลย แล้วเหมือนแบบก็เหมือนตั้งความหวังไว้กับคุณจัสตินเยอะ พอเหมือนแบบพอมันล้มลงมาหรือถล่มลงมาก็ คือเหมือนแบบ break it down อะไรอย่างเงี้ยมากๆ อาจจะเป็นอาการช็อกร่วมด้วย แล้วก็เสียใจอย่างมากๆ แล้วพี่ออฟก็เลยเหมือนบอกว่า เอ้ย แล้วก็เหมือนมีอาการโควิดร่วมด้วย ไม่รู้ว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันแบบผสมผสานว่ามันส่งผลไปถึงแบบความคิดสติแบบอารมณ์ต่างๆด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของอาการลองโควิดนะคะ ก็เหมือนพี่ออฟก็บอกว่าให้หลายๆคนเนี่ยที่แบบเคยติดโควิดมาแล้วก็ลองเหมือนแบบเช็คอารมณ์เช็คความคิดตัวเองไว้ด้วยอย่างงี้ไม่รู้ว่าส่งผลให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็แบบคิดสั้นกับตัวเองด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ คือมีใครบ้างไหมที่ติดโควิดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพอหลังจากติดโควิดมาแล้วอะรู้สึกเหมือนแบบคิดสั้นกับตัวเองมากขึ้น คืออันนี้เอาเป็นส่วนตัวของมุกนะมุกรู้สึกว่าคือโลกในปัจจุบัน <laughs> คือไม่ได้พูดให้มันเวอร์หรือยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าในแบบ category ณตอนเนี้ย เรื่องราวหลายๆเรื่องมันมีแต่เรื่อง negative ทั้งนั้นเลยอะแบบทุกๆอย่างจะมี criteria ว่าเฮ้ย step นี่ต้องไปอย่างนี้คือหลายๆอย่างก็กดดันให้เราจะต้องประสบความสำเร็จด้วย หลายๆอย่างกดดันให้เหมือนแบบเราจะต้องทำมาหากินแบบยิ่งๆใหญ่ ๆ หรือว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรที่มันแบบใหญ่ๆ หรือดีๆ หรือเลิศๆอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบ plain life simple life เนี่ยมันหายไปอย่างเงี้ยค่ะ เสน่ห์ในการใช้ชีวิตมันก็เลยเหมือนแบบอาจจะไม่ได้มีมากเท่าเดิมนะคะ ยิ่งสังคมมันพอมันหมุนแรงเท่าไหร่ แล้วเราก็ไม่ได้แบบตามเหมือนตามในแบบกระแสขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เหมือนเฮ้ยเราคิดมากหรือเราอะไรไปเองหรือเปล่าเงี้ยค่ะ ทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ คอมเมนต์บอกทีค่ะ